สิ่งที่น่ากลัวกว่าการตายคือการเกิด เธอจะก้าวเดินไปทางไหน ในห้วงกว้างของโลกจักรวาลหลากสีนี้ ชีวิตเสมือนแล่นเรือในทะเล ว่ายวนบนทางที่เหมือนจะรู้จัก แต่ผันแปร คุรุทั้งหลาย ล้วนเป็นเสมือนดวงดาวบนท้องฟ้า คือนิมิตแห่งชีวิตที่จะนำพาให้เธอก้าวข้ามโอคะแห่งอวิชชาในตนเอง ฝ่าม่านหมอกของความมืด ชำแรกสู่รุ่งอรุณของแสงแห่งการรู้แจ้ง คุรุคือผู้ชี้ทาง แต่ไม่ใช่ทาง หากพึงสังเกต คุรุทั้งหลายมิได้ชี้ไปที่ปลายทางอย่างที่เธอเข้าใจ แต่มุ่งตรงไปที่ปรากฏการณ์อันเป็นปัญหาตรงหน้าเป็นสำคัญ มันเป็นความท้าทายต่อจิตวิญญาณของเธอ เป็นการผลักไสสู่การเผชิญหน้าต่อความจริงในตัวเธอ สิ่งที่ยากที่สุดคือการยอมรับความจริง สิ่งที่ลึกลับที่สุด คือเธอหารู้ไม่ว่า เธอคือสิ่งใด ตั้งอยู่ตรงไหน และจะเป็นอย่างไรต่อไป คุรุให้เธอเรียนรู้ต่อประสบการณ์ทั้งหลายที่ต้องพบผ่าน จะปลุกเร้าจิตใจให้ดิ้นรนและตื่นขึ้น จนได้เรียนรู้ว่าอะไรอยู่ในตัวเธอ อะไรไม่ใช่ตัวเธอ อะไรควรยึดไว้ก่อน อะไรควรปล่อยเลยไป เมื่อเธอเติบโตและเข้าใจจุดยืนแล้ว จากจุดนั้นเธอจงชักใบเรือขึ้นเล่นลม และควบคุมหางเสือ นั่นคือการใช้สติสัมปชัญญะ อันพร้อมจะเผชิญอย่างเท่าทันต่อมายาของโลก และกำหนดทิศทางตามดวงดาวบอกทางบนท้องนภา นั่นก็คือหลักการปฏิบัติที่คุรุทั้งหลายทำนิมิตหมายทิ้งไว้ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจโลกทั้งหมด เพียงแต่เข้าใจตนเองให้มาก เธอจะฉลาดกับการต่อกรกับมายาลวงเธอ เห็นเหตุและปัจจัยของการก่อร่างสร้างรูปแห่งมายานั้น เห็นเหตุปัจจัยคือเห็นอนัตตา ทะลวงมายาแห่งการเกิด เข้าใจการไหลไปของสายน้ำและกาลเวลา ทุกสรรพสิ่งพลันปรากฏ ตั้งอยู่และดับไป ไม่กระทบ กระเทือนและสถาน นั่นคือเธอเข้าใจกฎไตรลักษณ์ เมื่อนั้น เส้นทางชีวิตในวัฏสงสารของเธอ เหมือนเจอแล้วซึ่งดวงดาวบอกเวลาใกล้รุ่ง ที่แสงแรกแห่งรุ่งอรุณแห่งการตื่นรู้ ปรากฏขึ้น